ข่าวสุดสะเทือนใจ โรนัลโด้พรีเมียร์ลีกร่วมไว้อาลัย Diogo Jota หลังเสียชีวิตพร้อมน้องชายจากอุบัติเหตุที่สเปน ในวันที่โลกฟุตบอลเต็มไปด้วยความเศร้า คริสเตียโน โรนัลโด พร้อมด้วยหลายสโมสรชั้นนำในพรีเมียร์ลีก ต่างร่วมกันแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของ Diogo Jota กองหน้าทีมชาติโปรตุเกสของสโมสรลิเวอร์พูล ซึ่งเสียชีวิตอย่างกระทันหันจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ในประเทศสเปน พร้อมกับอันเดนน้องชายของเขา ข่าวร้ายนี้สร้างความสะเทือนใจไปทั่ววงการฟุตบอลโลก โดยเฉพาะเพื่อนร่วมชาติอย่าง คริสเตียโน โรนัลโด ดาวยิงของอัลนาเซอร์ ที่โพสต์ข้อความสุดกินใจผ่านโซเชียลมีเดียว่า มันไม่สมเหตุสมผลเลย เราเพิ่งร่วมทีมชาติด้วยกัน และตอนนี้พวกคุณแต่งงานแล้ว ผมขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณ ภรรยาและลูกๆของคุณ ขอให้เข้มแข็งไว้ ผมรู้ว่าคุณจะอยู่กับพวกเขาเสมอ ขอให้ไปสู่สุคติ ดิโอโก้และอันเดน พวกเราทุกคนจะคิดถึงคุณ เสียงไว้อาลัยยังสะท้อนกึกก้องจากพรีเมียร์ลีก ซึ่งออกแถลงการร่วมไว้อาลัยว่า พรีเมียร์ลีกรู้สึกช็อกและเสียใจเมื่อทราบข่าวการเสียชีวิตของ Diogo Jota และน้องชายของเขา เราขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งต่อครอบครัว เพื่อนๆสโมสรลิเวอร์พูล และแฟนบอลทุกคนในช่วงเวลาที่น่าเศร้านี้ ฟุตบอลได้สูญเสียแชมป์ผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่ง ซึ่งเราจะคิดถึงตลอดไป หลายสโมสรในอังกฤษก็ร่วมกันส่งข้อความแห่งความอาลัย ไม่ว่าจะเป็นอาร์เซน่อลที่ออกแถลงว่าทุกคนในทีมอาร์เซน่อลขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวเพื่อนและทุกคนที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูล ขอให้ดิโอโก้ไปสู่สุคติ ขณะที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดระบุว่าพวกเรารู้สึกเสียใจอย่างยิ่งเมื่อทราบข่าวการจากไปของ Diogo Jota ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวเพื่อนๆและทุกคนในสโมสรลิเวอร์พูล ขอให้ไปสู่สุคติ การจากไปของ Diogo Jota ไม่เพียงพรากนักเตะพรสวรรค์ไปจากวงการ แต่ยังทิ้งไว้ซึ่งร่องรอยแห่งความอาลัยในหัวใจของแฟนบอลทั่วโลก ความรักความเคารพและความคิดถึงจะยังคงดำรงอยู่ในทุกเกม ทุกสนาม และทุกบทสนทนาเกี่ยวกับเขา จะอยู่ในใจพวกเราตลอดไป Diogo Jota และอันเดน ขอให้ดวงวิญญาณของคุณทั้งสองไปสู่สุคติในสวงสวรรค์